สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการ Well Be สุขภาพดีกำลังจะมาครับพบกับผมการจมิตาเช่นเคยนะครับกับเรื่องราวของการดูแลสุขภาพที่มุ่งหวังให้คุณผู้ชมนั้น สามารถที่จะดูแลสุขภาพของคุณผู้ชมได้ด้วยตัวของคุณผู้ชมเองนะครับ จะสังเกตว่าเสียงเพลงเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับเราจะสังเกตว่าแม้แต่เดือนพฤศจิกาเดือนธันวาก็ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยหนาวเท่าที่ควรนั่นเป็นเพราะว่าความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้นแต่สิ่งสำคัญคือเราต้องเตรียมพร้อมร่างกายของเราให้รับกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นให้ได้ครับ อย่างเช่นในเรื่องของการดูแลสุขภาพเราเน้นย้ำกันทุกสัปดาห์ในช่วงแรกนะครับกับการดูแลโรคภัยโดยพระอาจารย์ชัยณรงค์อุปสโมสัปดาห์นี้พูดกันถึงเรื่องของอาการปวดเข่าครับลุกนั่งไม่ค่อยสะดวกเหมือนแต่ก่อนนะครับโดยเฉพาะผู้สูงวัยทั้งหลายสัปดาห์นี้พระอาจารย์เมตตามาแนะนำท่าทางต่างๆในการที่จะแก้อาการปวดเข่ากันแต่อย่าลืมนะครับสัปดาห์นี้ต้องใช้ค้อนตีสถานด้วยถ้าหากยังไม่ได้หยิบมาไว้ใกล้ๆไปหยิบมาก่อนเลยครับเพราะว่าจะต้องใช้ค้อนในการที่จะแก้อาการปวดเข่าติดตามในช่วงแรกของรายการในสัปดาห์นี้กับดูแลโรคภัยโดยพระอาจารย์ชัยณรงค์อุปสโมครับ
เอาเบื้องต้นก่อนเลยใครปวดเข่าอ่ะ ปวดเข่าไปนอนลงไป ไปนอนแล้วก็ตีนั่นไป ดูนะดูเอาไม่จัดการเลยของง่ายๆ ไม่ต้องบล็อกต้องแบ็คแล้วทำให้ดูก่อนเลย ว่าตียังไง เอาดูนะดูนะง่ายๆเลยนะใครมีค้อนเนี่ย ใครมีค้อนเนี่ยดูนะอย่าเข้าไปมุมใกล้เอาห่างๆก็ได้กล้องก็จะได้มองชัดๆ ของง่ายๆ เอาดูนะคุณโยมจำให้ดีนะจุดที่เขาตีเดี๋ยวอาตมาจะอธิบายรายย่อยให้อีกทีหนึ่ง นะคนที่ตีคนนี้เขามีแต่ปากแต่เขาพูดไม่เป็น เดี๋ยวอาตมาก็จะอธิบายให้ฟังให้เขาตีให้ดูก่อน แล้วเดี๋ยวพอตีไปแล้วจะรู้สึก นะมันมีตำแหน่งการตีอยู่มันมีตำแหน่งการตีอยู่นะ ดูให้ดีดูให้ดีวิชานี้เป็นวิชาตีสถานอย่างง่ายๆจริงๆมันไม่น่าเชื่อจริงๆจุดเดิมมาสิระหว่างขา ท่อนอันบนเนี่ยระหว่างหัวเข่ากับเชิงกราน ไม่มีคนช่วยตีตีตัวเองได้ไหมได้ ขอให้รู้จุดเท่านั้นเองพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง เพราะตัวนี้ต้องมีคำอธิบายไปด้วยนะ เดี๋ยวครู่เดียว ขอเก็บไอ้เครื่องไอ้นี่ก่อน เคาะไปให้รอบๆเล่นก็ได้เคาะเล่นก็ยังได้เลย ไม่มีอันตรายเราเคาะเบาๆใจเย็นๆ วิธีการตีสถานเนี่ยคุณโยมดูที่เขาตีนะ ที่เมื่อวานนี้อาตมาชี้ให้ดูในภาพโครงสร้างของเลือดเนี่ย คือจุดนี้ที่เขาตีอยู่ จุดรวมเลือดตัวนี้ เห็นไหมเส้นเลือด ใหญ่ขึ้นมานี้ เวลามันมาแปะอยู่ตรงนี้เลือดมันลงไปไม่ได้เนี่ยตัวนี้คนที่เจ็บเข่าปวดเข่าก็อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยมันก็รวมมาเลือดตรงนี้ตัวนี้ก็รวมมาเลือดเส้นนี้ใต้นี้จะมีเส้นประสาทเส้นประสาทอยู่ฝั่งนู้นเขาไม่ได้วางคู่กัน เส้นประสาทก็จะวิ่งลอยมาอยู่แถวๆนี้ อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้เวลาตีไปจุดนี้ปั๊บเส้นประสาทก็จะรับรู้คนที่ตีเนี่ยนะถ้าหัวเข่าไม่ดีหรือเชิงกรานติดเนี่ยจะถูกตีแล้วเหมือนไฟไหม้ มันปวดแสบปวดร้อน ถ้าเราใช้ความรู้สึกที่ดีๆเอาใจตีลงไปเนี่ย จะรู้สึกแสบเลยล่ะเดี๋ยวจะตีให้ดู อ่ะถอยอ่ะงอเข่าขึ้นมาใหม่สิ อาตมาไม่ได้ทำแรงๆเลยนะคุณโยมดูนะว่าอาตมาตีแรงไหม ไม่ต้องตีแรงหรอกแค่นี้ เขาเรียกตัดไม้คมน้ำก่อน แรงไหม เจ็บไหม นิดหน่อยนะ เริ่มแล้วใช่ไหม เริ่มเลยใช่ไหมเหมือนแสบไหมใช่ไหม จะเหมือนเริ่มเหมือนไฟไหม้ละ ตอนนี้เริ่มเข้าจุดละ อาตมาเริ่มตีเข้าจุดละ เริ่มรู้สึกแล้วตอนนี้ต้องข่มจิตละถ้าไม่ข่มจิตนี่รับรองได้เลยนอนดิ้นละลองยืดออกไปดูซิยืดออกไปดูเกิดอะไรขึ้นกับขา ลองงอดูซิเกิดอะไรขึ้นกับขา เบาไหม ปกตินั่งยองๆเจ็บใช่ไหม ตอนนี้ลองนั่งดูซินั่งยองๆให้ดูซิ แต่แข็งขึ้นดิอันนั้นลองนั่งยองๆให้ดูซินั่งยองๆซิอะ เจ็บไหม เอามันไปไหนแล้วล่ะ ปกตินั่งแล้วเจ็บ ใช่ไหม ปกตินั่งแล้วเจ็บนะแสดงว่าตอนนี้ไม่ปกติ ใช่ไหมเอาไปสิไม่เจ็บแล้วมานั่งอยู่ทำไม เนี่ยอันนี้ง่ายๆจริงๆที่อาตมาชี้ให้ดูจุดที่อาตมาตีเนี่ยจุดเดียวจริงๆไม่ต้องมากด้วย ไม่ต้องมากจริงๆนะแต่พวกโยมในเวลาตีเนี่ยไม่ต้องไปอย่างนี้ แค่อย่างเงี้ยปล่อย ลักษณะนี้ จับปลายคอเนี่ยแล้วก็ปล่อยลง ถ้าตรงจุดเมื่อสักครู่นี้ที่โยมอาตมาตีแรกๆเนี่ยอาตมาตีแค่ตีข้างๆเราไม่ตรงจุดพออาตมากลับหัวค้อนลงตรงจุดเท่านั้นแหละสะดุ้งเลยล่ะ เอา นั่งยองไม่ได้ ไหนลองมาดูสิ เอาดูนะคล้ายๆกันนะนี่คล้ายๆกัน นอนหงายไปแต่คุณโยมเนี่ยต้องบอกเลยว่า บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน โพธาราม สงสัยน้ำทะเลมันหนุนที่บ้านเยอะ รู้ไหมทำไม เพราะว่าบ้านน้ำจืดไม่ค่อยมีจะกิน ไม่ค่อยกินน้ำโยมเนี่ยข้างใน ไตมีปัญหาค่อนข้างแรงแล้วตับกับไตมีปัญหาค่อนข้างแรงแล้ว เมื่อวานนี้แตะมือแกหน่อยแกกำไม่เข้าตอนนี้แกกำสบายขึ้นแล้วชาอาการชานี่คลายลงแล้ว แล้วลองดูยังอะทำเองหรือยังอะ ตอนนี้ที่เหตุได้ก็คืออย่างหนึ่งแกงอเข้ามากไม่ได้ถ้าที่เมื่อเช้าที่เราให้ดึงเนี้ย กดลงไปก่อนเบาๆให้เอ็นใต้เข่าเนี่ยตึงก่อน นะถ้าไม่มีใครช่วยอยู่คนเดียวดีที่สุดคือฝาผนัง ฝาผนังเนี่ย ให้ตั้งอยู่กับฝาผนังเอ้า เหยียบมา เหยียบลงไปเก่งลงไป ให้เกร็งเหยียบกับฝาผนังให้เกิดกล้ามเนื้อเส้นเอ็นใต้เส้นเอ็นเนี่ยตึงก่อน เพื่อให้ตัวนี้เกิดการดึงตัวก่อนในเบื้องต้น พอดึงตึงตัวได้แล้วก็งอเหมือนเดิมคนที่งอไม่ได้เยอะๆต้องใช้วิธีการอย่างนี้แล้วก็วิธีการเคาะเนี่ย ใครทิ้งปากกาแล้ว ไม่ต้องไปรุนแรง ตีก็ตีเบาๆเคาะเบาๆเนี่ยอย่าไปตีแบบโกรธเคืองตาย เนี่ยใจเย็นๆ ตีไปด้วยก็ได้บอกแกไปด้วยก็ได้ชีวิตกูไม่มีอะไร ชีวิตกูไม่ได้อะไร ชีวิตกูไม่เหลืออะไร สุดท้ายกูตายแน่ คอแห้งแล้วแค่7 ทีเท่านั้นแหละ6 ทีเท่านั้นแหละคอแห้งยัง กลืนน้ำลายดูสิ ไหนไม่แห้ง แห้งยัง แห้งครับเอา ยังไม่ทันกลืนน้ำลายจะรู้ได้เส้นนี้จะทำให้คอแห้งเกิดธาตุไฟมันอันนี้เป็นตีตัวธาตุไฟตัวนี้เป็นอย่าไปรู้เรื่องธาตุแล้ว พอตีตัวเนี้ยเนี่ย จะเริ่มคอแห้งเริ่มเจ็บขึ้นแล้ว ใช่ไหม ยากไหม ยากไม่ยาก ง่ายไหม จะแก้หัวเข่าก่อนนะ เอ้าคุณโยมทำกันได้ทุกคนเวลาแก้กันเนี่ยไม่มีใครช่วยเราเนี่ยก็ตีตัวเองก็ได้ อาตมาเนี่ยคุณโยมเอ้ยถามยายคนนี้ดูเถอะ เมื่อก่อนเนี่ยอาตมาเดินเดินอยู่เนี่ยเข่าหลุดเฉยๆ เอาเรื่องจริงนะ คนที่ใส่เข่าให้อาตมาก็ไอ้คนนี้ตอนที่เป็นฆราวาสอะ เดินเดินเนี่ยอาตมาเข่าร่วงไปเลยละก้าวขาไม่ได้เลยทรุดลงไปเลยทิ้งตัวนอนกลิ้งไปเลยล่ะ ตอนก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่ก่อนที่มาอยู่ที่นี่3 เดือนหรือ4 เดือนน่ะอยู่บ้านกำนันตรงนี้ใกล้ๆปากทางเข้าบ่อน้ำแร่ อาตมาช่วยครูบาอาจารย์อยู่อะ พอช่วยเสร็จแล้วเราใช้กำลังเยอะกล้ามเนื้อมันอ่อนแรงที่อยู่เข่ามันหลุดกลิ้งเลยจะล้มตัวลงไปถ้าเราไม่มีสติหน่อยเดียวเท่านั้นแหละรับรองได้เลย พอเข่ามันไม่มีแรงปั๊บอาตมาก็กลิ้งตัวลงไปม้วนตัวแล้วก็ลงไปนั่ง ขาก็ห้อยจ้ะ ยายคนนี้เป็นคนใส่เข่าให้อาตมาเนี่ย2 ครั้ง 3 ครั้งก็ยายคนนี้ เกิดอะไรขึ้น เจ็บไหม เจ็บ ลองยืดดูสิ ลองงอเข้าไปดูใหม่สิอย่าเพิ่งนอนให้งอเฉยๆไม่ได้ยกตัว งอเข้าไปดูสิ งอเข่าเข้าไปดูสิข้างเนี้ยข้างเนี้ยลองงอเข้าไปดูสิ เบาไหม เอามันสบายขึ้นไหม สบายขึ้นเยอะไหม มันหายไป 50% เลยใช่ไหมเอาไปลองข้างนู้นที่ยังไม่เคาะมันตึงไหมอันไหนตึงกว่ากัน อันนี้ตึงกว่าเพราะอันนี้ข้างนี้มันมีปัญหาใช่ไหมดูนะ
หลายๆคนดูที่พระอาจารย์ได้เมตตา ทดลองทำให้ดูเนี่ยบอกว่าโอ้โหดูแล้วไม่ยากนะครับแต่ทำไปทำเองแล้วดูมันไม่ได้ง่าย ที่ทำกันเลยนะครับวิธีการง่ายๆคุณผู้ชมครับให้คุณผู้ชมนั้นที่เป็นผู้ป่วยนั้นนอนหงายนะครับแล้วก็งอเข่าข้างที่เป็นลักษณะของงอเข่าข้างในนะครับด้านในเนี่ยออกมาแล้วก็ต้องมีผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยเนี่ยจะเป็นผู้ที่ใช้ค้อนตีสถานตีในตรงที่ส่วนที่ต้นขานะครับหรือว่าตรงที่พระอาจารย์ได้แนะนำในแต่ละจุดนะครับเพื่อที่จะ เป็นลักษณะของการตีแบบทิ้งน้ำหนักนะครับไม่ใช่ฟาดลงไปเต็มแรงนะตีแบบเบาๆครับ ทิ้งน้ำหนักพอสมควรในการที่จะใช้ค้อนตรงบริเวณต้นขาเพียงเท่านี้ ก็จะเป็นการช่วยในการที่จะทำให้ผู้ที่มีอาการปวดเข่าค่อยๆมีอาการดีขึ้นนะครับซึ่งในส่วนของค้อนตีสถานนั้นคุณผู้ชมสามารถที่จะ มาสอบถามได้ที่ SV Shop นะครับก็ยังคงมีจำหน่ายอยู่สำหรับค้อนตีสถานเพราะหลายๆคนสนใจดู DVD แล้วอยากจะได้ค้อนตีสถานส่วน DVD บันทึกงานอบรมปรับสมดุลสุขภาพกายพิชิตโรคคุณผู้ชมสามารถที่จะสอบถามได้ที่โครงการธรรมาภิวัฒน์นะครับโทรศัพท์ตามหมายเลขด้านล่างจอที่เห็นอยู่ในขณะนี้ 026292211 ต่อ 2423 คุณผู้ชมโทรมาในวันและเวลาทำการนะครับ ในช่วงของสาระสุขภาพในสัปดาห์นี้เราพูดคุยกันเรื่องของสัญญาณอันตรายครับโดยเฉพาะความเสี่ยงที่จะบ่งบอกว่าเราจะเป็นผู้ที่มีอาการล้มเหลวหัวใจล้มเหลวหรือเปล่าจะเป็นสัญญาณอย่างไรติดตามในช่วงของสาระสุขภาพครับ คุณผู้ชมครับเรื่องนี้ไม่ใช่ไกลตัวนะครับเพราะว่าก่อนที่เราจะเกิดอาการหัวใจล้มเหลวนั้นมันมักจะมีอาการเป็นลักษณะการส่งสัญญาณบ่งบอกออกมาครับให้เราสังเกตเห็นทางด้านร่างกายก่อนเสมอโดยในอาการเริ่มต้นของผู้ที่ป่วยเป็นโรคหัวใจจะเริ่มจากการมีอาการเจ็บหน้าอกเป็นอาการแรกๆเลยนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นได้โดยจะมีลักษณะของการเจ็บแน่นอึดอัดอาจจะมีอาการเจ็บที่หน้าอกด้านซ้ายหรือว่าเจ็บสองข้างครับโดยมีการเจ็บที่หน้าอกเมื่อเกิดการทำกิจกรรมหนักๆอย่างเช่นการออกกำลังกายวิ่งกระโดดหรือเต้นหรือว่าเวลาเครียดๆหรือว่าโมโหครับต่อมาคืออาการที่2เป็นลักษณะของอาการที่เหนื่อยง่ายผิดปกติทั้งที่ยังไม่ได้ทำกิจกรรมหนักๆนะครับ ต่อมาคือมีอาการใจสั่นหัวใจเต้นเร็วผิดปกติหรือว่าหัวใจเต้นไม่สม่ำเสมอสังเกตง่ายๆก็คือจังหวะของการหายใจของเราเอง หรืออีกหนึ่งวิธีก็คือการจับชีพจรของตัวเองครับเพื่อจะเช็คจังหวะในการเต้นของหัวใจ ต่อมาคืออาการขาบวมครับโดยลักษณะของการขาบวมนี้เกิดจากการที่หัวใจด้านขวาทำงานลดลงครับเลือดจากขาไม่สามารถไหลเข้าหัวใจด้านขวาได้สะดวกก็ทำให้เกิดภาวะเลือดค้างสะสมที่ขามากขึ้นจนทำให้เกิดอาการขาบวมได้ครับ และสุดท้ายคืออาการเป็นลมหมดสติหรือว่าเกือบหมดสติบ่อยๆอาจจะมีลักษณะของอาการหน้ามืดตาลายจนถึงขั้นเป็นลมบ่อยๆครับ ลองเช็คอาการแล้วก็เข้าข่ายหลายข้อนะครับฉะนั้นสิ่งที่คุณผู้ชมฟังแล้วสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงว่าจะเป็นอาการหัวใจล้มเหลวเนี่ยอาจจะต้องหนึ่งคือรีบไปตรวจสุขภาพครับโดยเฉพาะลูกๆหลานๆนะครับอาจจะต้องช่วยกันดูแลผู้สูงอายุนิดนึงครับพาคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุภายในบ้านไปเริ่มต้นในการตรวจสุขภาพเพื่อเป็นการป้องกันอย่างทันท่วงทีเพื่อไม่ให้เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนี้เกิดขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่คุณผู้ชมครับช่วงหน้าในช่วงของห้องรับแขกวันนี้มีแขกรับเชิญรอเราอยู่แล้วครับ